เรื่องนะ อยู่ในเครื่องบินมันก็มีแอร์ มารถมันก็มีแอร์ พอลงจากรถมาศาลาไม่มีแอร์ ร้อน มันเลยกลายเป็นคนอ่อนแอไปแล้วไง อืมไปอยู่ที่ไหนอยู่กับแอร์อยู่ที่ไหนอยู่กับแอร์ นี่พอมีแอร์แล้วแอร์เนี่ย เออมันจะตายมันอ่อนแอสิ ร่างกายมันได้ทำทำงานด้วยกำลังของมันเองไม่ต้องอะไรไปช่วยเนาะ มีแต่เรื่องช่วยช่วยตลอดเวลาพอขาดเขาเครื่องช่วยตอนนั้นอ่อนไปเลยใช้ไม่ได้ มีมาจากทางไหนกันบ้างเนี่ยเต็มศาลาเนี่ย อืม ฮะ อุทธรพิทักษ์ที่ไหนบ้างว่ามา เยอะอุทธรพิทักษ์อุดรเหรอที่ไหนบ้าง อืม มีหลายแห่งเลยที่มาที่นี่ คำนั้นก็รับผ้าป่าแล้วค่อยมา เมื่อเช้านี้ผ้าป่าอึกทึก มากจริงๆเมื่อเช้านี้คนแน่นหมดเลย มันขาจะกลับขากลับแล้วจะออกจากกุฏิมานึกว่าคนกลับหมดแล้วยังแน่นอยู่ไม่ยอมกลับ คนมากขนาดนั้น พอดีแล้วเราไปรถเราไปที่กรุงเทพแล้วก็ไปทำประโยชน์เพื่อชาติไทยของเรา เนี่ยหิ้วปีกไปเห็นไหมปีกเนี่ยปีกปีกคนเป็นอย่างนี้แหละดูเอา หิ้วปีกไป หิ้วปีกอยู่โน้นแล้วก็หิ้วปีกกลับมาแล้วก็มาหิ้วปีกมานั่งอยู่ที่นี่ นี่จะหิ้วปีกตลอดเวลา เรายังอุตส่าห์ไปเพื่อความช่วยเหลือ ชาติไทยของเราถ้าไม่ช่วยไม่ได้ มองดูช่องไหนมีแต่ช่องปิดตันช่องปิดตันมองดูโลกตรงนี้ปิดตันข้างหน้า มองว่าทางนี้โลกนี้ปิดตันข้างหน้า มองว่าที่ไหนมีแต่ความปิดตัน หาผู้ที่ช่วยผู้นำ คำว่าผู้นำนั่นแหละที่ว่ามันปิดตัน จะเอาใครจะเอาที่ไหนเอาหน่วยไหนเอาหมวดไหนเอากองไหน นี่จะปิดตันปิดตัน มองไปที่ไหนมันไม่เจอไม่เจอมองไปมองมาก็มาโดนหลวงตาบัวนี่ช่องแคบๆนิดเดียว แต่ดูแล้วมันไม่ปิดตันเอาช่องแคบหลวมนิ้วมือเอานิ้วมือสอดเข้าไปหลวมแขนเอาแขนสอดเข้าไป หลวมตัวตัวสอดเข้าไปมันไม่ปิดตันเป็นพอว่ะ นี่มันแคบๆแต่มันไม่ปิดตันเอาตรงนี้เราก็เลยออกช่องนี้เลย อย่างนี้ประกาศตนให้เป็นผู้นำของประชาชนทั่วประเทศไทย เพื่อรับการบริจาคนี้เข้าสู่ชาติของเราให้ มีความแน่นหนามั่นคงด้วยความปลอดภัยของสมบัติต่างๆที่พี่น้องทั้งหลายบริจาคนี้นี่แหละที่ว่าช่องปลอดภัยหมายถึงว่ามันแคบๆแต่มันไปได้ ช่องกว้างมันกว้างลงไปมันไปปิดตัน ถ้าปิดตันแล้วมันเป็นยังไงมันลงทะเล ลงทะเลหลวงมันไม่เข้าคลังหลวง สุดท้ายมันก็จมไปจมไปเงินทองก็ของมีมากมีน้อยเท่าไรไรขนเข้า ขนเข้าขนเข้าขนเข้าแทนที่จะเข้ากลับลงทะเลหลวง เหมือนที่มันอดคิดไม่ได้หัวใจพระก็มีเหมือนกันนี่วะไม่ได้มีแต่หัวใจประชาชนหัวใจพระคิดยิ่งละเอียดกว่าประชาชนคิดนี่ ประชาชนคิดธรรมดาธรรมดาเขาไม่ได้ซอกแซกซีแซกเหมือนอัดเหมือนทำทำนี่ละเอียดมาก เพราะฉะนั้นทำกับโลกจึงเทียบกันไม่ได้ ถ้าให้ตามธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วไม่มีอะไรละเอียดแหลมคมยิ่งกว่าธรรมแม้จะกิเลสจะแหลมคมขนาดไหนก็เถอะธรรมปราบให้อยู่หมัด ไปไม่รอดนะ แต่นี่โลกไม่ค่อยเอาธรรมมา ปราบกิเลสมีแต่ปล่อยให้กิเลสปราบธรรมอยู่ในหัวใจความโลภก็มากขึ้นทุกวันความโกรธมากขึ้นทุกวัน ราคะตัณหามากเข้าทุกวัน สุดท้ายจนจะหาทางออกไม่ได้ปิดตันตัวเอง เนี่ยเป็นอย่างนั้นนะ ธรรมะ ไม่มีปราบมันเป็นอย่างนั้นมีแต่กิเลสปราบธรรมกิเลสปราบคน คนจึงได้รับความทุกข์ความลำบาก หาช่องออกไม่ได้มีแต่กิเลสปิดตันไว้หมดปิดตันไว้หมด นี่ก็หาช่องต่อออกเพื่อความปลอดภัยของชาติหาที่ไหนมันก็มีแต่กิเลสปิดตันปิดตันเอาไว้ แล้วสุดท้ายก็มีทำช่องเดียวเท่านี้แหละทำช่องนี้ออกได้เนี่ยทำไปได้ถึงแคบก็ไปได้ทะลุนะ ก็ไปช่องทำนี่แหละแล้วที่นี้ เอาตัวของเราออกประกาศ เป็นผู้นำของพี่น้องทั้งหลาย ถึงได้ประกาศตนออกอย่าง โจ่งแจ้งเลยด้วยความแน่ใจตัวเองไม่สงสัยแล้วว่าเชื่อเถิดพี่น้องทั้งหลายเราไม่เคยทำผู้ใดให้ล่มจม ตั้งแต่บวชมานี้แม้แต่เคยละเป็นฆราวาสก็ไม่เคยใครทำใครให้เสียหายล่มจมมาบวชเป็นพระยิ่งมีความภูมิใจตลอดมา ไม่เคยทำความชิบหายล่มจมแก่ผู้ใดนี่เวลา นำพี่น้องทั้งหลายบริจาคเพื่อความแคล้วคลาดปลอดภัยแห่งชาติของเรานี้ทำไมจะพาพี่น้องทั้งหลายล่มจมมีอย่างเหรอนี่แหละถึงว่าให้เชื่อเถิดว่าไม่พาพี่น้องทั้งหลายเป็นไปเพื่อความล่มจมจะเป็นไปเพื่อความเจริญรุ่งเรืองโดยถ่ายเดียวเท่านั้นได้มากได้น้อยเข้าหมด ไม่ได้ไหล รั่วไหลแตกซึมไปไหนแล้วเข้าคลังหลวงคลังหลวงหมด แล้วเมื่อเข้าไปมากๆแล้วมันก็หนุนขึ้นหนุนขึ้นก็สูงขึ้นเลยสิอันนี้มีอะไรไหลลงไปลงทะเลลงทะเลแล้วจมลงไปจมลงไปใช้ได้ยังไง นี่แหละเหตุที่จะทำที่จะได้เอาตัวออกมา ช่วยโลกเราไม่เคยสนใจกับเรื่องโลกเรื่องสงสารแต่ไหนแต่ไรมานี่จะสอดแสวงหาอาจทำเข้าสู่ใจอย่างเดียวเท่านั้น หาอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งถึง ที่สุดก็มาโดนเอาตรงนี้แหละตรง ชาติไทยของเราเนี่ยอยู่ในขั้น วิกฤตการณ์มากที่น่า วิตกวิจารณ์ จึงต้องได้ออกช่วยเหลือด้วยการหาช่องทางต่างๆมันไม่เจอแล้วก็มาเจอตรงนี้นิดเดียวก็เอา แล้วออกช่องแคบๆช่องหลวงตาบัวช่องเดียวนี่แคบๆเลย ก็เลยออกช่องนี้แหละ ไปทางนู้นก็ไม่ได้ว่างทำประโยชน์ให้โลกตลอดเวลาเลย มาทางนี้ก็เหมือนกันคืออยู่ทางโน้นก็แบกเมืองไทยอยู่ทางนี้ก็แบกชาติไทยอยู่ตลอด แบกอยู่ตลอดไปอยู่ที่ไหนก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ขอให้พี่น้องทั้งหลายพากันตั้งอกตั้งใจตื่นเนื้อตื่นตัว ช่วยชาติของเราให้เป็นปึกแผ่นมั่นคง จะเป็นชาติที่ สง่างาม ไม่ดูถูกจาก ไม่ถูกดูถูกดูหมิ่นจากชาติทั้งหลายที่เขาอยู่รอบด้านคอยแต่จะมองพวกเราในแง่ร้ายเพราะฉะนั้นเราจึงตอบโต้เขาด้วยในแง่ดี การช่วยตัวเองต่างคนต่างช่วยตัวเองเพื่อชาติเพื่อชาตินี้แหละ เราให้ไปในทางแง่ดีเขาตำหนิให้เราไปทางแง่ชมแล้วเขาอดไม่ได้เขาต้องชม ว่าไงถ้าเราทำดีขนาดไหน ได้ทองคำมากองเท่าภูเขาช้างไม่ชมอยู่เราจะหลวงตาบัวจะพาไปเติมตีพวกนี้ให้มันแหลกหมดให้มันลงทะเลหลวงกันหมดมันไม่รู้ดีรู้ชั่วหรือพวกนี้น่าวะเออเราพาทำจนกระทั่งได้ทองคำกองเท่าภูเขามันยังไม่เห็นว่าดีเลยไหนมันดีอยู่ที่ไหนหาดูหน้าวะมันดีด้วยการฆ่าคนนี่หรือหลวงตาบัวจะพาไปฆ่าคนให้มันแหลกเหลวหมด เพื่อนบ้านที่เขาคอยดูถูกเหยียดหยามเราเนี่ย เราจะให้เขาเขาดูถูกได้ที่เราเป็นชาติไทยทั้งคน เอาให้จริงให้จังนะอย่าทำหล่อๆแหละมีน้อยกินน้อยมีมากก็กินน้อยอย่าไปกินมากเกินไปทนุถนอมสมบัติเงินทองเข้าของไว้เพื่อชาติของเรา เมื่อเรามีเงินทองเข้าของเต็ม บ้านเต็มเมืองเรียกว่ากองเท่าภูเขาแล้วเราจะไปกินน้ำปลาอยู่บนกองทองนั้นนั่นก็มีเกียรตินะ กินน้ำปลาอยู่บนกองทองคำก็มีเกียรติไอ้กินของดิบของดีอยู่ใต้ ศอกเขานี่มันใช่ไม่ได้นะ อยู่ใต้กำมือเขาอย่างนี้มันใช่ไม่ได้เหมือนนักโทษอยู่ในเรือนจำกินของดิบของดีอะไรมันก็ไม่มีศักดิ์ศรีอะไรสำหรับนักโทษมีเป็นนักโทษตลอดกัน ทั่วทุกหน้านั่นแหละนักโทษมันไม่มีศักดิ์ศรีดีงามอะไร นี่แหละเอาของดีให้นักโทษกินก็ไปอย่างนั้นแล้วเราที่ เป็นคน ด้อย เป็นน้อยเขาถูกเขากดขี่บังคับอย่างนี้จะจะกินของดิบของดีขนาดไหนมันก็เหมือนนักโทษกินของดีในเรือนจำนั่นแหละเพราะฉะนั้นจึงว่าเอาให้กินน้ำปลาไปก่อน เวลานี้เพื่อชาติไทยของเราจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปแล้วไปกินน้ำปลาอยู่บนกองทองคำของเรานู่นมันสง่างามเลยกินน้ำปลาก็มีสง่าราศี เศรษฐีกินน้ำปลาที่มีสง่าราศีไอ้คนทุกข์คนจนกินของดีของดีเขาอะไรเขาดูดูถูกโอ้ยมันทุกข์มันจนมาแต่พ่อแต่แม่ไม่เคยได้กินวันนี้มันมากินของดีของดีให้เห็นต่อหน้าต่อตาโคตรของมันก็คือโคตรคนทุกข์นั่นแหละเนี่ยเขาก็ดูถูกอย่างนั้นใช่ไหมล่ะเราอย่าให้เขาดูถูกสิเรากินน้ำปลานี่โคตรของเราคืออะไรนี่ทองคำเรานั่งกองอยู่นี่เห็นไหมว่ากันนั่นมันเป็นอย่างนั้นนะ
หลวงตาเจ้าขา ลูกศิษย์ชาวอุดรและผู้ร่วมบุญทุกท่านกราบถวายผ้าป่าดอลลาร์ต้นหนึ่งนะคะ มากกว่า สามพัน ดอลค่ะ ธรรมพิธีแล้วก็ต้นเงินบาทไทยด้วยเจ้าค่ะ
เออ เออเอาหมดแล้วไม่เคยเอาหมดเออช่วยชาติมีอะไรช่วยช่วยได้หมดแหละเอาขึ้นมาตั้งเลย สามพันสี่พันก็ไปมันก็เป็นห้าพันก็เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านได้วะ อืมฝนตกทีเดียวหยดหยาดไม่ได้มากมายอะไรตกไม่อยู่ไม่ถอยทำท้องฟ้ามหาสมุทรเต็มได้อันนี้ก็เหมือนกันคนนั้นเอามาคนนี้เอามาเป็นทีละหยดละหยาดมันก็เต็ม ท้องฟ้ามหาสมุทรได้เช่นเดียวกันแหละ วันนี้พูดธรรมะเพียงแค่นี้ละพี่น้องหลายจำมานะ นี่ปฏิฐานตอนรับ เมื่อเช้านี่ก็เทศจะแผดเสียงไปเลยจนไม่มีลมอะไรพอขึ้นเครื่องบินมาสูบลมได้ซัดอีก <laughs> พอสูบลมได้แล้วเอาอีกเออจะว่าไงทีนี้หมดลมแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็เสด็จ วันไปวันที่ยี่สิบสองนั่นก็พระหญิงจุฬาภรณ์ก็เสด็จมาเป็นประธาน ในงานนี้ นี่จวนจะกลับก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็สมเด็จพระนางเจ้าก็เสด็จมา ให้เกียรติแก่พี่น้องชาวไทยทั้งหลายซึ่งเป็นลูกของท่านท่านเป็นพ่อท่านมาเป็นผู้นำท่านจะไม่บอกว่าท่านเป็นผู้นำก็ตามนั่นแหละคือธรรมชาติแท้ที่ท่านเสด็จมาทั้งสองวาระวาระต้นก็เรียกว่าท่านมาตั้ง อุดมมงคลให้เราวาระที่สองก็มหามงคลนั่น นี่เรียกว่าเราเริ่มต้นนี้ เป็นสิริมงคลแก่พวกเราแล้วตั้งแต่เริ่มต้นเปิดงานนี้ มีมหามงคลเสด็จมาโปรดเสด็จมาให้เกียรติพวกเราเสด็จมาเป็นผู้นำพวกเราโดยหลักธรรมชาติไม่ต้องเสกสรร นี่แหละคือผู้นำของชาติ เป็นผู้รักชาติเป็นผู้รักราชประชาชนราษฎรเห็นประชาชนราษฎรลูกเต้าหลานเหลนทำอะไรย้อมหย่อมแย้มแย้มไม่มีพ่อมีแม่มันดูได้เหรอนี่มีพ่อมีแม่มาเป็นประธานนี่จะไม่มีเกียรติได้ยังไงต้องมีเกียรติอย่างเต็มที่พอที่ชาวไทยของเราของเราทั้งหลายจะมีกำลังใจมากมายขึ้นยิ่งกว่าที่มีอยู่นี้ให้หนักแน่นขึ้นไปช่วยชาติต่างคนต่างช่วยให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เอาละนี่มันสองกันแล้วนะเห็นนะ
เจ้าค่ะ
โอ้ <laughs> ยังไม่ถึงไหนสองกันแล้ว ต่อไปนี้จะให้พรนะนะ มีอะไรอีกเอามา
มาเพิ่มเจ้าค่ะ
เออมาอีกเอามาอีกเอาอีก <laughs> มาเท่าไหร่เอาเท่านั้นแหละ วันนี้มีแต่ดอลลาร์ทองคำไม่เห็นมีวันนี้ปะ
พรุ่งพรุ่งนี้
ไหน
บนยอดค่ะ
ถ้าทองคำไม่มีแล้วเสียเกียรติมากลงเครื่องบินมาไม่มีทองคำสักชิ้นเลยนี่เลยแสดงว่าเสียเกียรติมากนะ เออมีแล้วมีเหรอ
มีบนยอดเยอะค่ะ
เออมีต้องเป็นเครื่องประดับเกียรติสิ เออประดับประดับเกียรติหลวงตาบัว เห็นแล้วนะ ทีนี้จะให้พรนะ <coughs> หลวงตาก็เหนื่อย เหรอหายทองเหรอ เออมาดีแล้วถามหาอยู่ตะกี้เนี่ย เออ มาแต่กวางแต่ไก่บนมีทองมาประดับเกียรติอุ้ยเสียเกียรติมากนะหลวงตาบัว <laughs> นี่มีทองประดับเกียรติแล้วมีเกียรติละหลวงตาบัว หลวงตาบัวว่าเอาเกียรติอย่างเราเอาแต่เกียรติทองพ่อ ได้เกียรติทองได้เกียรติดองล่าแหละพ่อ แล้วเอิญไม่เอา นั่นทองมาอีกแล้วนั่น นั่น ทองกับเงินมาด้วยกันนี่ต้องประดับทองมานำหน้ามา สง่างาม จะให้ได้ทองเยอะๆนะ เมืองไทยเราขาดทองขาดเครื่องประกัน ชาติไทยของเรา เพราะฉะนั้นจึงต้องการทองให้เป็นแกนของชาติ เป็นหลักของชาติทองคำเป็นสำคัญมากเราจึงต้องแสวงและสงวนมากในเรื่องทองคำอย่างเนี่ย เป็นเป็นอันดับหนึ่งเลย ในกรุงเทพคนก็แน่นตลอดนะเมื่อเช้าได้ยิ่งมากเลย เมื่อเช้านี่มากจริงๆ คล้ายกับคืนกับวันที่สิบสองวันที่สิบสองนับไม่ได้เลย แน่นหมด ทั้งนอกข้างในจนกระทั่งรถจะออกเข้าไม่ได้เต็มไปหมดมีแต่คนเต็ม วันที่สิบสองอ่ะมากจริงๆตั้งแต่เช้ายันค่ำเลย แล้วเมื่อเช้านี้ก็มาก เพราะเป็นวันที่เราจะกลับ ทีวีเขาก็ออกไม่ใช่เหรือในหลวงเสด็จวันนั้นอ่ะเนอะ
ออกทีวีเยอะค่ะตอนในหลวงไปกราบหลวงตา
ออก ออกเมื่อคืนนี้เหรอนึกว่าออกตั้งแต่คืนวานนี้ไม่ใช่ออกเมื่อคืนนี้เหรอ
อ่า
ในหลวงเสด็จอ่ะ อืม คือคืนคืนแรกท่านเสด็จไปคืนที่สองนึกว่าออก เขาออกคืนที่สามคืนเมื่อคืนนี้
ออกคืนที่สองค่ะออกคืนที่สองเจ้าค่ะ
เหรอ คืนที่สอง
ช่องสามกับช่องเจ็ด
อ๋อ ถ้างั้นก็มาคืนวานนี้ละมั้ง เมื่อคืนนี้เหรออ๋อเราลืมจ้ะเพิ่งออกเมื่อคืนนี้นะ อ๋ออ๋อใช่แล้วใช่แล้วออกเมื่อคืนนี้เพราะฉะนั้นคนถึงหลั่งไหลมา ที่นั่นน่ะกลางคืนเขาเอาหัวจ่อเข้าไปที่ทีวีตอนเช้าก็หัวจ่อมาที่สวนช้างธรรม
เจ้าค่ะ
เช้าได้มากคนน่ามากจริงๆเต็มไปหมด ผ้าป่าไม่รู้ไม่รู้ว่ากี่กองละมาเมื่อเช้านี้เต็มหมดเลย
ตอนตอนที่เอาดอลลาร์เงินลงนะตอนที่เอาเงินดอลลาร์เอาออกจากต้นกฐินผ้าป่านะคะทีวีเขาก็ถ่ายค่ะ
ฮะ เขาก็ถ่ายแล้ว
ค่ะแล้วก็ทองที่ได้ถวายเอาคุณแพรมาลีเขาก็ถ่าย
อืม
แล้วคืนนี้ก็
อืม
คืนนี้เตรียมดูใหม่
นึกว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเราได้ละคราวนี้นะ น่าจะเป็นได้ไม่สงสัยละเพราะเริ่มเบ่งบานขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวนี้มันเป็นหลวงตาดอลลาร์หลวงตาทองคำไปแล้วล่ะ เออ ใครมาถามสบายดีเหรอ ไม่ตอบนะถ้าไม่ได้ไม่ได้ดอลลาร์ไม่ได้ทองคำไม่ตอบนะ ถามหาอะไรไหนทองคำวะ อืม หายใจก็เป็นทองไปแล้วหายใจเป็นดอลลาร์ไม่ได้หายใจเป็นธรรมนะเดี๋ยวนี้นะ <laughs> แต่ก่อนหายใจเป็นธรรมเดี๋ยวนี้หายใจเป็นทองเป็นดอลลาร์ไปแล้วล่ะ เราก็อุตส่าห์ไปแล้วนะก็เห็นแก่ชาติของเรา อย่างที่ว่านี่แหละมันปิดตันอันตู้จะไม่มีทางออกจริงๆจะจมแน่ๆจนไม่อาจสงสัยว่างั้นเถอะ อย่าหาจะช่วยทางไหนทางไหนจะขึ้นได้ขึ้นได้จึงว่าเสาะหาที่ ผู้ช่วยอืมใครจะช่วยใครจะสามารถใครจะยกขึ้นได้ในแง่ใดมุมใดมันก็มีแต่ปิดตันอันตู้ปิดตันอันตู้ตลอดไป นี่นี่จึงมันมาโดนเจ้าของเขาเจ้าของก็ไม่มีอำนาจวาสนาอะไรมากนักแหละ แต่มันก็เชื่อในตัวเองว่า มีช่องเล็กๆอยู่นี่คือช่องแห่งความสัตย์ความจริงของเราช่องแห่งธรรมของเราเราหายใจกับธรรมนี้อย่างเดียว เราไม่หายใจกับโลกช่องนี้เป็นช่องของธรรมช่องนี้เป็นช่องปลอดภัยนั่น ก็จึงเอาออกช่องนี้แหละ เราทางโน้นก็ เสร็จต้องคำเสร็จอะไรดอลลาร์เสร็จแล้วเข้าตู้นิรภัยแล้วค่อยมา เข้าทางโน้น แล้วเราเปิดธนาคารขึ้นอีกทางโน้นหนึ่งแห่งที่กรุงเทพเพราะกรุงเทพเป็นสถาน สถานกลางของประชาชนควรจะมีธนาคารสักแห่งจะไม่จะยังอุดรนี่สองแห่งไม่เหมาะ ไม่ทั่วถึงเลยตั้งที่กรุงเทพอีกแห่ง ธนาคารกสิกรไทยนั่นแหละ ที่ถนนราชบูรณะใช่ไหม ราชบูรณะนี่ก็ให้ประกาศทราบทั่วถึงกันหมดแล้ว ให้บริจาคตรงนั้นเมื่อเช้านี้ ทางผู้ช่วยธนาคารเขาก็มาหาก็ มีได้แสนกว่าบาทแล้วนะว่างั้นเขามาบอกได้แสนกว่าแล้วว่างั้น เมื่อเช้านี้ก็เพิ่งตั้งเลยวันสองวันนี่เริ่มได้แสนกว่าบาทแล้วมันก็จะได้มากๆเรื่อยๆ เพราะใครก็บริจาคง่ายนี่ บริจาคง่ายบริจาคปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่จำเป็นต้องมาพบเรา เว้นแต่พวกทองคำพวกดอลลาร์ ถ้าดอลลาร์มันมันก็ต้องจะมาถึงเรา เข้าดอลลาร์เข้าดอลลาร์ไม่เข้าธนาคารเข้าธนาคารก็กลายเป็นเงินไทยไปหมด เราไม่ให้เป็นเงินไทยให้เป็นดอลลาร์เพราะฉะนั้นมันจะต้องมาหาเราแล้วก็เอาเข้า ธนาคารดอลลาร์ที่นี่มาหามาหาเรานี่เป็นธนาคารดอลลาร์ไปเลย ไม่ให้เป็นเงินไทย เข้าดอลลาร์แล้วเข้า อะไร ไม่รู้
เข้าตู้นิรภัย
เหรอ
นิรภัยค่ะ
ไม่ไม่ใช่ เขามาพอเป็นดอลลาร์มาแล้วส่วนเขาเก็บตู้ลี้ภัยแล้วเก็บแน่แล้วคือออกจากตู้ลี้ภัยก็เข้าทุนสำรอง ทุนสำรองเพื่อใช้หนี้เขา เวลาเงินพอแล้วเราคือเราไปทุนสำรองไว้นั้นว่าเงินพอเมื่อไหร่แล้ว กำหนดเท่าไหร่ที่ตกลงกันกับต่างชาติเขาที่ใช้หนี้เขาเราก็ให้เขาเป็นชุดเป็นชุดไปอันนี้เป็นทุนสำรองเข้าจุดนี้เอาไว้รอไว้ ส่วนทองคำเอาไว้คลังหลวงเลยไม่ให้เคลื่อนที่ไปไหน ไม่เอาไม่เอาไม่ให้เคลื่อนทั้งนั้นแหละ เขาพูดถึงเรื่องจะมาให้ดอกบ้งดอกเบี้ยดอกดอกแดกอะไรว่านี่ อืมเดี๋ยวมันจะมาเอากินเอาตับเราไปกินหมดแล้วมันให้ดอก แพงๆเข้าใจไหมอ่ะ มันเอาตับไปกินหมดแล้วมันมาให้ดอกแพงๆเราก็ภูมิใจในดอกแพงๆแต่พวกเงาตับเขาไปกินหมดแล้วว่าไง เราไม่ยอมให้เราบอกเราจะเอาเข้าคลังหลวงแต่เดียวเท่านั้นไงเป็นเครื่องประกันชาติดอกดอกแดกๆมันไม่เป็นเครื่องประกันชาติอะไรได้หรอวะ เราจึงไม่ยอมให้นะ เดี๋ยวเงินทุกบาททุกสตางค์เราเป็นผู้มีอำนาจ เก็บรักษาทุกด้านที่จะจ่ายยังไงยังไงก็ตามเมื่อเราไม่เห็นชอบแล้วมาเอาของเราไปไม่ได้ เราไม่ได้ทำเล่นๆอย่างนี้นะ ลงต้องเป็นจุดแน่นอนลงที่แน่นอนเราถึงจะยอมให้ เมื่อรับรองยืนยันมีเครื่องยืนยันมีสักขีพยานทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วไม่เป็นอย่างอื่นแล้วเราก็มอบให้เพราะพร้อมที่จะมอบอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้เพียงว่ายังไม่มีเงินให้มอบและ จุดนั้นก็ยังไม่แน่ใจก็ยังต้องรอแต่เวลานี้แน่ใจแล้ว ต่อไปนี้ก็จะเริ่มมอบแล้ว มันด้านหน้าแล้วที่มันก็ได้ คงไม่ต่ำกว่าล้านแล้วมั้งเดี๋ยวนี้นะ ทั้งทางโน้นทางนี้รวมกัน เข้าตู้นี้ไฟไว้ทั้งสองอ่ะ มันจะรู้จะเข้าร่วมล้านแล้วมั้ง มันจะมันจะเริ่มมาเนี่ยเห็นไหมล่ะแต่ก่อนได้ได้มีเงินล้านเมื่อไหร่ เดี๋ยวนี้มันยังมีเงินล้านขึ้นมาเห็นไหมล่ะ เงินล้านดอลลาร์กันฮะทองคำเมื่อก่อนมีเมื่อไหร่เดี๋ยวนี้มันก็มีแล้วเนี่ยเมื่อหามันก็มีเมื่อสอดแสวงหาก็มีค้นขวายมันก็ได้ ได้เท่านี้แล้วก็ได้เท่านั้นมากขึ้นมากขึ้น มันก็ถึงจุดต้องการเลยสิ ขอให้พี่น้องชาวไทยทั้งหลายจงช่วยกันให้ตื่นเนื้อตื่นตัวนะพวกเรา มันตื่นเนื้อตื่นตัวไม่ได้ เราอยู่ไปอยู่ไปกินไปกินไปเดี๋ยวถูกเขาบีบปั๊บเดี๋ยวเราเป็นบ่อยเขาทั้งชาติมันมาแห่ว่างั้นเลย มันสลบไปเลยแล้วถ้าไม่ตายก็สลบไปเลย อย่าให้มีอย่างนั้นเวลาพอดิ้นได้ให้รีบพากันดิ้น พอดีดได้พากันดีดอย่าถอย เวลายังไม่อยู่ในเงื้อมือของเขาเขายังไม่กำยังไม่บีบให้พากันดีดกันดิ้นใช่ ไอ้ข่ายมันของที่จะถูกบีบก็คือการติดหนี้ติดสินเมืองนอกเขาหรอกเขาจะบีบเมื่อไรก็ได้เนี่ย เรา ไม่มีอำนาจเขามีอำนาจเขาถูก เราติดหนี้เขาเขาทวงหนี้ด้วยการเราเราเป็นบ่อยก็ได้จะว่าไง นี่เมื่อเราไม่อยากเป็นบ่อยเราก็ต้องขวนขวายหามาใช้หนี้เขาแล้วก็เป็นอิสระขึ้นมา เท่านั้นเอง นี่ให้พรแล้วยังให้พรแล้วนะ
แล้วเจ้าค่ะ
อืมให้พรแล้วยังเทศเรื่อยเลย
สามกัน
เอาละที่นี่พักกันเลิกกันได้แล้วเอาเลิกเลิกเลิกแล้วนี่สามโมงแล้ว เลิกไปไม่ใช่เลิกไปเฉยนะไปหาดอลลาร์นะเออไปหาทองคำนะไปทะเลสลายไม่ได้นะ ทางนี้คอยเอาทองคำอยู่เนี่ย หาไม่เป็นคอยเอากับคนเอากับลูกศิษย์ลูกหานั่นแหละ ไปหามา เช่นวันนั้นก็อยู่ยี่สิบห้านาทีนะ ที่ที่เปิดโครงการมานั้นน่ะเราเทศดูยี่สิบห้านาที เทศเรื่อยเรื่อยฟ้าหญิงกับประทับนั่งฟังเลยโอ้ประนมพระหัตถ์นะ ประนมพระหัตถ์ตลอดเลยภาษาเราเรียกประนมมือตลอด เออเออเอาไปได้ที่